สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภชิรพงศ์ ปิยานันท์ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอิทธิพลของสื่อโฆษณาของช่วงวัยรุ่น 1. ความหมายและความมุ่งมั่นของโฆษณา โฆษณาคือการสื่อสารเพื่อจูงใจหรือชักจูงให้ผู้บริโภคสนใจสินค้า บริการหรือแนวคิดโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นการสร้างหรือสร้างภาพลักษณะต่อแบรนด์ของตัวเองครับ
สวัสดีครับ เด็กชายไตรภูมิ จำกระจ่าง ม.3/8 เลขที่ 6 วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอิทธิพลของสื่อโฆษณาต่อวัยรุ่นข้อ 2 นะครับ สื่อโฆษณาที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการในวัยรุ่น รับวัยรุ่นอยู่ในช่วงที่กำลังค้นหาตัวตน จึงรับอิทธิพลจากโฆษณาได้ง่าย โดยเฉพาะในออนไลน์ โทรทัศน์และโซเชียลมีเดีย เช่น โฆษณาผลิตปรับปรุงผิว ส่งผลให้วัยรุ่นให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ตัวเอง ขอบคุณครับ
ชื่อเด็กชายธาตรี นาคเล ม.3/8 เลขที่ 10 วันนี้ผมจะมาอ่านเรื่องของอิทธิพลของสื่อโฆษณาต่อวัยรุ่นในข้อที่ 3 อิทธิพลของสื่อโฆษณาที่มีผลต่อสุขภาพนะครับ โฆษณาบางประเภทส่งผลต่อสุขภาพ เช่น โฆษณาอาหารสตรีทฟู้ด น้ำหวาน ชาไข่มุก กระตุ้นการบริโภคมากเกินไป อาจทำให้เกิดโรคอ้วนแล้วก็เบาหวานครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภัคพงศ์ ทองนิโน เลขที่ 14 อยู่ชั้น ม.3/8 ครับ 4. หลักการพิจารณาสื่อโฆษณาเพื่อการเลือกใช้บริโภค วัยรุ่นควรใช้หลักคิดในการรับสื่อดังนี้ ควรตรวจสอบความจริง โฆษณามักจะเกินจริง ต้องพิจารณาข้อมูลจากหลายแห่ง ดูความน่าเชื่อถือ พิจารณาผู้ผลิตหรือผู้โฆษณา มีความน่าเชื่อถือหรือไม่ พิจารณาความจำเป็น สิ่งที่โฆษณาใช้สิ่งที่เราต้องการจริงหรือไม่ ขอบคุณครับ